ไปอัปเดตกันหน่อยนี่ไม่ได้มาปีนึงแล้วนะ
ค่อยๆไปค่อยๆไป
ใช่ครับ
ครับ
แล้วไว
ซึ่งปีที่แล้วก็คือเหมือนน่าจะมาปิดออฟฟิศเราเลยมั้งเพราะว่านี่เราย้ายออฟฟิศใหม่มาประมาณปีกับเดือนแล้ว
ใช่
ครั้งแล้วยังไปบ้านเก่าเลยนะพี่
ใช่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 
อันนี้มาบ้านใหม่บวกกับพวกคุณเองก็อยู่บ้านใหม่ถูกไหม
อืม
ใช่ครับผม
อ่า
ย้ายตอนนี้ย้ายไปอยู่ไหนกัน
แล้วพี่จะย้ายอีกบ้านอีกไหมเนี่ย
กูไม่ย้ายไปไหนไรเฮีย
ไม่ใช่อะไรเหี้ย
ย้ายเฮียอะไรสัตว์เพิ่งมาอยู่ปีเดียวไอ้เฮียแต่ว่ากูซื้อเพิ่มอีก
เหี้ย
เพิ่มอีกแล้ว
2ตึกแล้วเพิ่งเซ็นสัญญาไปแล้ว
เสร็จแล้วเหรอ
จริงดิ
เซ็นแล้ว
นี่พี่จะเอาทั้งซอยเลยไหมเนี่ย
ตอนแรกกะซื้อซอยแต่ว่าตังค์ไม่พอ ใช่
ปีแล้วอยู่บ้านไหนนะ
ย้ายมาตอนนี้อยู่มีเรคคอร์ดครับ
มีเล็กคอ
เมื่อก่อนอยู่แกมมา
แกมา
เดี๋ยวไปพูดเดี๋ยวโดนฟ้องเลย
แล้วก่อนนั้น อ๋อก่อนนั้น
เดี๋ยวโดนฟ้องตอนนี้บ้านใหม่พูดได้แล้ว
พูดได้เนี่ยได้
คือ
มีเรคคอร์ด
มีเรคคอร์ดกับพี่ฟองสบู่
ใช่ครับ
พูดได้โมมี
เฮ้ยพอเบียร์พูดได้โอเดี๋ยวพูดได้
อันนี้ได้
พี่บอกเจ้านายเก่าผม
อ๋อ
เจ้านายเก่าผม
แกน่าจะดูอยู่นะเมื่อกี้
เอาจริงนะพี่เบียร์เนี่ยไปนั่งคุยกับแกนะที่เรื่องเล่ากันเยอะมากเลยนะ
เออ
แล้วแม่งมีแต่เรื่องตลกตลกพี่เบียร์เอาจริงแกเล่าแกเป็นคนเล่าเรื่องเก่งแบบประวัติเพลงแต่ละเพลงแกเล่าอะเล่าสนุก
ใช่ใช่
อ๋อใช่ใช่
แล้วกันแต่งเยอะใช่ไหมแต่งให้หลาย
แล้วพลิกล็อกนะ
ใช่แต่งเยอะครับ
ศิลปิน
ทุกเพลงเลยนะ
ใช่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 
ที่มาที่ไปนี่โห
นี่เขาเริ่มแต่งให้เดอะมูดบางอย่างตอนนี้
แต่งแล้วพี่ปล่อยเพลงแล้วพี่
ปล่อยแล้วใช่ไหม
ไหวแล้วไหวแล้วแล้วไปอยู่พี่เบียร์เป็นไงบ้างพี่เบียร์ดูแลดีไหม
ปล่อยแล้วพี่ พี่เบียร์ดูแลดีครับพี่เบียร์ดูแลดีดูแลดีชวนไปอีทุกวันเลยชวนไปอีทุกวันเลย
ปล่อยแล้วสิ ดีครับ
อุ๊ย
อีโภชนา
อีโภชนา
อ๋อเขาตกใจหมด
อ๋อ
นึกว่าชวนไปกินกะอี
ไม่ใช่ไงคนละอีไม่ใช่
ไม่ใช่นะ ตกใจหมด
นอกจากพี่เบียร์บอกจะมีพี่ต้นด้วยใช่ไหมฮะ
พี่ต้นซีฟูได้ไปอัด master ที่บ้านแกครับ
ในวงเราได้มีให้วิชาอะไรกับพี่ๆเขาทั้งสองคนบ้างไหม
เดี๋ยวนะอะไรนะ
เดี๋ยว
ไม่ใช่
เอางี้นะถ้าสมมุติว่าเราพูดกันแบบตามแบบฟังก์ชันเลยเขาก็เป็นพี่สองคนนั้นใช่ไหมถ้าเราสำหรับเราก็คือพี่ดูพี่อะไรเงี้ยซึ่งถ้าจะให้เราไปสอนพี่ดูไม่มีทางหรอกเพื่อนไม่มีทางหรอกเพื่อน
อ่า อ่า โอเคขอโทษทีฮะแล้วมีเขาได้เพิ่มเติมอะไรไหมมีแบบใส่ item ลับให้พวกเราบ้างไหม
โอ้ยตอนอัดกีตาร์นี่แกลงมานั่งเลือกเอฟเฟกต์ให้เองครับ
อ๋อเหรอ
ใช่ครับกว่าจะได้ sound กีตาร์ที่แบบพอใจนี่ยอดมาก
ใช่
นี่ มีคนบอกว่าพี่แอร์ทำไมใส่ปลอกแขนเท่จังเลยครับสักนะนี่สักจริงนะครับ สักจริงนะครับอันนี้ของจริงของจริงนี่รูปนี่ของจริงแล้วก็นอกจากมีพี่ฟองเบียร์กับพี่ต้นซิลิฟูนะมีพี่โอ่งพี่เก่งช่วยดูแลด้วย
เออ
โอ้
เป็นพี่เลี้ยงเป็นพี่เลี้ยง
จริงๆตอนวันเจอแกวันแรกอะผมเอาซีดี AB Normal ไปให้เขาเซ็นด้วยนะ
จริงเหรอพี่โอ่งพี่เก่งนี่เมื่อก่อนนี่คือโอ้โหซีเลยอยู่ด้วยกันตอนช่วงถ้าพูดกันตามตรงอะนะ
เออ เออ อ่า
ช่วงวีเรคคอร์ดแตกใหม่ๆอะ
อ่า
ช่วงนั้นอยู่ด้วยกันทุกวัน อยู่ด้วยกันทุกวันเลยแบบโอ้โห
ทำอะไรกันบ้างทำอะไรกันบ้าง
เอาอะไรกัน
ก็อีเหมือนกันอีเหมือนกัน
อีอีใช่ไหม
ไปกินอีโภชนา
อี
อ๋
เหมือนกัน
อ๋อ
เพราะว่าไปเจอพี่
อ
นึกว่า
ฟองเบียร์ไง
อ๋อ
ใช่ไปอีโภชนาเหมือนกัน
แต่จานหนึ่งแพงแพง ราคาจะสูงหน่อย
จานเท่าไหร่พี่จานเท่าไหร่
ค่าสูงเหรอ
โอ้เดี๋ยวนี้เริ่มต้น5-6 พันนะจานหนึ่งอะ
จาน 5-6,000 เลยเหรอ
ครับแล้วจานแบ่งกันกินได้ไหมหรือว่าต้องคนละจาน
เคยแบ่งกันกินเคยแบ่งกันกิน
ไม่เอาจริงเอาจริงเราไม่น่าบ่นเพราะเราไม่ได้จ่ายอยู่แล้วเพราะเราไม่ได้จ่ายอยู่แล้ว
ครับ
อุ้ย
เฮ้ยโห
อ้าว
และ
ใส่ไปด้วย
หลังจาน5-6,000ไม่ค่อยเลือกด้วยชอบเลือกจานพรีเมียม
ถ้าพูดถึงพระส่วนตัวบ้างตอนนี้พี่แอร์มีเปิดร้านส่วนตัวด้วยถูกไหมร้านอะไรนะ
อ๋อใช่ครับเป็นร้านสักครับ
เป็นช่างสักเองเลยเหรอ
ไม่ได้เป็นช่างสักเองครับมีช่างเปิดร้านสักใช่
เปิดร้าน แล้วก็มีช่างต่างหากอีกอ๋อโอเคตอนนั้นพี่นึกว่าสักเองด้วย
ใช่ใช่ใช่ อ๋อมาครับเป็นลูกค้าครับผมก็ให้เขาสักให้เหมือนกัน
อ๋อแล้วก็คือเป็นเจ้าของร้านอ๋อ
ใช่ใช่ใช่
เห็นบอกว่าร้านแอร์ใช่ไหมที่ใช้เข็มเดียวไม่เปลี่ยนถูกป่ะ
ไม่
ใช่ครับ ใช้มา3 เดือนแล้วพี่
แล้วก็บอกจริงไหมที่ร้านแอร์ที่บอกสักน้ำมันจะเป็นน้ำมันพืชนี่จริงไหม
ใช่ใช่จริงอันพี่พูดมาจริงทุกอย่างเลยครับ
จริงไหมใช่ไหมอันนั้นไหม
ทอดกัญชาแล้วทอดไข่กัน
ใช่ครับผมใช่ครับสวัสดีครับแอร์มรกตครับแอร์มรกตครับ
ถึงทุกอย่าง
ลายส่วนใหญ่ในร้านเนี่ยเวลาเราอยากไปสักอ่ะเขามีลายต้นแบบให้หรือว่าเราเลือกมาเองก็ได้
ครับ ครับ ก็แล้วแต่มีหลายลักษณะครับก็เตรียมลายเพลงก็ได้หรือว่าจะให้ช่างช่วยออกแบบด้วยก็ได้
อ๋อ
ได้หมด
จริงไหมที่แบบร้านคุณนี่ถ้าลูกค้ามาสวยแล้วคุณพยายามใช้เข็มตัวเองนี่จริงไหม
อ๋อ
จริงไหมจริงไหม ไม่หมายถึงว่าคุณมีเข็มแยกหมายถึงว่าคุณมีชุดเข็มแยกอีกชุดหนึ่ง
อ๋อ ผมแยกทุกคนใช่คนละเข็มคนละเข็ม
ใช่ไหม โอเค
ไม่เคยจังหวะสักๆอยู่แล้วที่คุมเข็มระเบิดที่คุมเข็มระเบิด
โอ้ยเฮียไม่เหลืออะไรแล้วกู
เฮ้ยนี่มีคนถามว่าเคยสักตรงไหนแปลกสุดครับตั้งแต่เปิดร้านมา
สักตรงไหนแปลกสุดในร้านใช่ไหมครับมันก็อาจจะไม่เชิงแปลกก็ตรงแถวๆนี้พี่
เฮ้ยมีถามพี่ขอโทษนะมีผู้ชายไปที่สักแบบบนนั้นเลยมีป่ะ
บนแบบ
เอ้ย
ไม่ผมรู้พี่พูดนี้
รายการเนาะ
เป็นเจ้าไม่ทันแล้ว
ไอ้แอร์ ไอ้สัตว์มันร้ายไอ้เหี้ย
อ๋อ
เดี๋ยวอันนี้ปิวจริง
เหรอ
ผมกับอูนเคยคุยกันว่าแบบคือเพื่อนเรามันมีพระคุณกับเรามากถูกไหมเราอยากสักคำว่าปลาโมดตรงนั้นเลย แต่เราเชื่อว่าถ้าตอนที่มันยังไม่มาเนี่ยมันอาจจะเหลือแค่โมด
หรือไม่ก็แค่ปลา ยังไม่เข้าสระโอ
ใช่ใช่ใช่
ก็หมดแล้วเฮ้ยถามจริงผู้ชายมันสามารถสักบนนั้นได้ป่ะหรือว่าไม่ได้
โอเคครับ บนหัวนั่นเลยเหรอ
บนไม่บนแบบ
บนหนังใช่ไหม
ด้านข้างด้านข้าง
หนังได้พี่ถ้าหนังได้หนังได้จริงๆตรงไหนก็ได้ตรงหนังอ่ะก็เห็นผมเห็นมันมีสักเหงือกสักลิ้นผมยังเคยเห็นเลย
หรอ ไอ้เชี่ยแล้วมันไม่เจ็บแบบ ไอ้เชี่ยมันต้องเจ็บมากเลยนะเว้ย
ไม่เคยดิ
เพราะเส้นประสาทมันอยู่ตรง
เดี๋ยวงี้เดี๋ยวทำให้พี่โอ๊ตอะไปลองสักอะคนแรกเลยแล้วจะได้รู้ว่าเจ็บไหมได้ตอบแฟนๆ
โอ้ยมันสักคำว่าปลาโมดได้5 ครั้งเลยนะ
แต่
ใช่ใช่ใช่
มาเจ็บเลย
โอ้โห
เอาอย่างของผู้หญิงเนี่ยเขามีสักแบบข้างหน้ามีไหมข้างหน้า
มีพี่
ตกไม่ได้ตรงนั้นคือแบบว่าข้างช่วง
อุ้ยเยอะแยะ
เยอะครับเยอะครับ
จริงเหรอพี่
เยอะครับ
ทางไหนจังหวัดไหนพี่เยอะ
ก็ไอ้แล้วแต่ แล้วร้านเปิดที่ไหน
อยู่สยามครับอยู่สยามซอย3ครับผม
ชื่อร้านว่า
The Tattoo Lounge Bangkok ครับ
ไปอุดหนุนกันได้
ได้ครับ
มาที่พี่จ้าบ้างเขาบอกว่าพี่จ้าเนี่ยตอนนี้คือล่ำขึ้นกว่าปีที่แล้วอีกนะ
โอ้โห
โอ้โห
คือปีที่แล้วมานี่คือมันไม่ได้เริ่มต้นดิมันสักพักหนึ่งแล้วถูกไหม
มาปีที่แล้วครับปีที่แล้วเริ่มแล้วก็มา
อันนี้รูปนี้เมื่อไหร่
ประมาณปีที่แล้วมาปีที่แล้วในช่วงนั้นกำลังพีคแล้ว
อันนี้ ไม่ได้เริ่มนะแต่ผมว่าอันนี้มันดูกล้ามปูกว่าปะ
ใช่แต่ว่าเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเบาแล้วมันก็ไม่ได้แบบไม่ได้กิน7-8 มื้อแล้ว
เฮ้โห
ใช่
เห็นครั้งแล้วมา
เชี่ยนี่บากิเลย
แต่อาหารการกินก็ยังควบคุมอยู่
ก็กินแบบปกติเหมือนเดิมนะก็กินไก่ต้มน้ำเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเลย
ไก่ต้มน้ำเปล่า
ใช่
ทุกมื้ออย่างเงี้ยหรอ
ฮะ
ก็เกือบทุกมื้อ 85%
น้ำเปล่าน้ำเปล่าแบบน้ำเปล่าเลย
ก็เวลาทำก็ง่ายๆเอาไก่มาใช่ไหมครับใส่เอาน้ำก๊อกใส่หม้อแล้วก็ต้มให้เดือดแล้วก็โยนไก่ลงไป
ไม่มีรสชาติ
ไม่มีอะไรก็กินอย่างนั้นเลย
แต่ตอนนี้เบาลงแล้วตอนนี้เบาลงแล้ว
เบาแล้วก็กินแบบนั้นแต่3มื้ออะไรอย่างงี้
เท่ากับว่าคุณกินวันละ3ตัวถูกป่ะไก่อะ
ไม่ถึงนะครับตัวนี้
ไม่ถึงไอสัตว์อันนั้นเหี้ยเหี้ยแล้วไม่ใช่คนไอ้เหี้ย อันนั้นตัวเหี้ยอันนั้นตัวเหี้ยแล้ว ไอสัตว์แดกไก่มื้อละตัว ไอ้เหี้ยตัวตีนั่นตัวเหี้ยแล้วครับ
คือถ้าเป็นสายแบบนี้เขาจะไม่กินพวกเนื้อแปรรูปถูกไหม
ส่วนใหญ่จะไม่พยายามเลี่ยงได้เลี่ยง
เป็นเนื้อสดเอามาทำได้ดีกว่า
มันก็ของสดไอ้สดๆก็ดีกว่าอยู่แล้ว ชอบสด
ก็หมายถึง
ไม่น่าเชื่อนะพูดเป็นคำปกติดูบ้ากามบ้ากาม
ใช่ แต่เขาบอกว่าถ้าเกิดเรื่องการสื่อสารถ้ามันไม่ดีเนี่ยโทรศัพท์อะไรไม่ดีไม่ชัดเจนเนี่ยต้องโทษพี่กัฟ
เสียงเสริงหายทำไมไม่ให้กัฟช่วยดูอ่ะ
ไม่บอกไงไม่ชวนเขาอ่ะ
เกิดอะไรขึ้น
ไม่บอกไง
มันเป็นแบบนั้นน่ะ
หมายถึงที่ล้มเมื่อกี้ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่ที่เราเมื่อกี้เหรอ
ทำไมครับคนตีมาเฮ้ย
กิจการบ้านเขาเขาทำเสาสัญญาณสื่อสารใช่ไหม
ทำเสาสัญญาณเลยเหรอโอ้พี่กัฟสวัสดีพี่โอ้พี่กัฟสวัสดีพี่
เฮ้ยเปลี่ยนคนละคนเลย
จริงจริงไหมครับที่บ้านคุณนี่คือนอกจากทำเสาสัญญาณแล้วคือหอไอเฟลก็เป็นคนทำด้วยใช่ไหมฮะ
ต่อได้นะ
ต่อได้ด้วยโอ้
ไม่แต่จะบอกให้ฟังนะบางทีอ่ะบางวันที่เห็นมันแบบบางวันไม่มีเสาอะอยู่ดีมันมีเสาบางวันขึ้นมาเลยนั่นไม่ใช่เสานะ
คืออะไร
กัฟนอนหงายนะ
เชี่ย โตเกียวทาวเวอร์เลยเหรอโตเกียวทาวเวอร์เลยเหรอ
สรุปมันคือเสาอะไรพี่กัฟ
ก็เสาสื่อสัญญาณครับ
ทั้งหมดที่บ้านพี่กัฟเป็นคนทำใช่ไหม
รับอยู่หนึ่งเจ้าครับ
ที่ไปอยู่ตามอพาร์ตเมนต์หรือตามคอนโดต่างๆ ใช่ไหม
ตามดาดฟ้าแล้วก็จะมีบนพื้นก็มี
จริงไหมฮะเขาบอกว่าเวลาพี่กัฟจีบใครเนี่ยแล้วสัญญาณไม่ค่อยดีพี่กัฟจะไปตั้งเสาให้เขาคุยแบบ
ตั้งให้หน้าบ้านเลย
นี่ นี่แล้วจริงไหมครับที่ตั้งหน้าบ้านแล้วเขาร้องเรียนว่าเขาถอยรถเข้าบ้านไม่ได้นี่จริง
มันน่าเกิน เยื้องหน่อยได้ไหม
ใช่รู้นะว่ารักแต่ก็ขยับหน่อยก็ได้ ไอสัตว์ขวางประตูบ้านนี่เฮีย
พี่ตาบอกว่านอกจาก part ของวงนี่เป็นอาจารย์สอนดนตรีด้วยครับ
อ๋อครับผมสอนเป็นโรงเรียนของพี่ลิบค็อกเทลกับพี่หมูสวิต
อ๋อ จริงไหมที่มารายการนี้แล้วทำให้มัน dilute ภาพความเป็นอาจารย์คุณนี่จริงไหมฮะ
ได้เลย
จริงไหมที่คุณพยายามบล็อกเด็กไม่ให้ดูรายการนี้จริงไหม พยายามบล็อกเด็ก
เรื่องอะไรมีเด็ก5 ขวบ
อ๋อเด็ก5 ขวบเหรอฮะ
มี5 ขวบถึงประมาณแบบส่วนใหญ่จะเด็กๆครับใช่
เป็นพวกดนตรีชิ้นอะไรแบบไหน
ดนตรีทุกอย่างเลยมีทั้งกลองกีตาร์ร้องหมดเลยครับ
เราเก่งขนาดนี้จะมีวงไปทำไมฮะก็ทำคนเดียวใช่ไหม
ไม่ใช่ผมไม่ได้สอนทุกอย่าง
เขาไม่ได้สอนทุกอย่าง
ผมสอนแค่กลอง
เขาสอนกลองอย่างเดียวอีสาน
โรงเรียนโรงเรียน
สอนอยู่ที่ไหนอะพี่จ๋า
ชื่อฮาร์มอนครับอยู่เมกะบางนาหลังเมกะบางนาครับ
นี่แต่ว่าคราวแล้วคุณมาคุณอัปเดตเรื่องผีใช่ไหมที่คุณมาเจอต่างๆสถานที่ต่าง
ใครเจอบ่อยสุด
ไปตาไปทัวร์เจอบ่อยสุดแล้ว
จริงไหมที่คุณไปนอนต่างจังหวัดแล้วดึกๆแล้วมีผู้หญิงมาลูบผมคุณแล้วก็มายืนร้องไห้อยู่เตียง
พี่จ๊ะ
ผมได้ยินนะ
แล้วก็สะอื้นแล้วคุณมาเงี่ยหูฟังแล้วน้องบอกว่าพี่ ลืมตีบลืมตีบอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
แต่เอ้ยแต่เอ้ย
จริงไหม
แต่มีงานหนึ่งนะ
อุ้ย
ที่ลืมติ๊บเหรอ
งานหนึ่งที่เราเดินกันสองคนน่ะ
ที่ลืมติ๊บนะ
ที่เราเดินกันสอง
ไม่มี
ที่เรา
ไม่มี
โรงแรมมันจะเป็นเหมือนว่าเราเปิดไปเราก็จะเดินก็จะมีประตูซ้ายขวาใช่ไหม
เป็น corridor ยาวๆทางเดินนะ
วันนั้นเหมือนผมก็เดินกับพี่ตาดึกแล้วเล่นเสร็จแล้วแล้วก็เดินไปแล้วก็เหมือนได้ยินเสียงอะไรบางอย่างออกมาจากห้องหนึ่ง
อุ้ย
เสียง
อ๋อ เนี่ยหลอนจัดมันผ่าน
ไม่ยังไง
มันผ่าน
ประมาณไหน
ตอนแรกมันเดินผ่านมัน แล้วเฮ้ย
ในใจแล้วก็อุ้ยมองเลยซ้ายขวานึกว่าข้างหู
อะไรวะ อะไรวะ
จริงเหรอ
สักพัก เฮ้ย
เฮ้ย
มันเป็นผู้หญิงแน่
มีคอรัสด้วย
ตอนแรกผู้หญิงเว้ยแล้วพอเราพยายามฟังเฮ้ยตา เอาแล้วไงวะ
ผีผู้หญิง
เอาแล้ว
เอาแล้วไงวะพอฟังทีเฮ้ยผู้ชายว่ะ
อุ้ยมีเสียงผู้ชายด้วย
พอฟังดีๆของเยี่ยเพื่อนกูอีกว่ะของเยี่ยเพื่อนกูอีกว่ะ
อย่าพูดชื่อพูดชื่อคุณห้ามพูดชื่อ คุณ
ตอนแรกเป็นผู้หญิงอะ
ห้ามพูดชื่อออกมา เดี๋ยวโดนฟ้องเดี๋ยวโดนฟ้องนะพูดชื่อโดนฟ้องนะ
จริงๆนี่จริงๆเราเคยไปออฟฟิศเก่าถูกป่ะที่ออฟฟิศเก่ามีนะวันนั้นน่ะพี่ไปตอนประมาณสักตี 2
นี่ผมตามไม่ทันเลย
โหยหวนเลย
อ่ะ
อืม
ไอ้เหี้ยผีเป็ดผีเป็ด
พี่แม่
ถ้ายีผีเป็ดเลย
โอ้เฮียนะเนี่ยเฮียนะเนี่ย
ตกใจจะเรียกรปภก็ตกใจ
แล้วไงต่อ
สักพักเงียบไม่มีอะไรละหมายถึงว่าเสียงมันก็หายไป
ไม่น่าใช่บ้านหรอกไม่น่าใช่ออฟฟิศเก่าหรอก น่าจะเป็นที่อื่นน่าจะเป็นที่อื่น
น่าจะเป็นที่อื่นอะไรนี่
จริงไหมที่คุณเจอผีแล้วคุณชอบเลยแต่ว่าพอได้ยินเสียงฮัทเชยแล้วคุณหัวเราะเนี่ยจริงไหมได้ยินเสียงฮัทเชยแล้วคุณจาก big กัฟหรือเป็น small กัฟ small กัฟจริง
The Mousses ร่วมงานกับพี่ฟองเบียร์
ครับผม
ศิลปินของมีเรคคอร์ด วันนี้
ยังอุตส่าห์กลับมาได้
เพลงที่ จะมาแนะนำกันคือเพลงอะไรยังไงบ้าง
เพลงใหม่เพลงใหม่เพลงใหม่
ดูไม่ค่อยน่าเชื่อถือนะเพราะเขาเรื่องนี้
ไม่คือเป็นเรื่องแต่ละเรื่องอะที่มึงเล่ากันเมื่อกี้แล้วพอกลับตัดเข้าเพลงอะกู
มันไม่ส่งมันไม่เอื้ออะไรเลยนะ
รู้สึกว่า เราควรจะเริ่มเรื่องเพลงก่อน แล้วก็ควรจะไปสิ่งนั้นครับเพลงนี้ครับเพลงใหม่ The Mousses ครับเพลงตอกสดตอกสดนะครับ
แทงกันยับ
ร่วมงานกับพี่เบียร์
ครับผม
ครับผมเพลงใหม่ The Mousses พี่เบียร์แต่งให้
ใช่ครับ ใช่พี่เบียร์แต่งให้ครับพี่เบียร์แต่งให้เลยครับขอบคุณมากครับพี่เบียร์
ครับผมชื่อเพลงไปไม่ไหวจริงๆ
มากครับ ไปไม่ไหวจริงๆ
ใช่
ให้เดาก็คือไปต่อในความรักนี้ไม่ไหวจริงๆ
ใช่ครับ
พี่เบียร์แต่งให้เนื้อหามันเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ
พี่เบียร์แต่งให้ <coughs> จริงๆก่อนที่จะทำครับจริงๆเราคุยกับพี่เบียร์ว่าพี่เบียร์ครับอยากได้งานจากพี่เบียร์พี่เบียร์ช่วยหน่อยแล้วคราวนี้พี่เบียร์เขาก็มองว่า The Mousses เนี่ยมันชอบไปฟังจากเพลงเก่าๆเนี่ยคือ The Mousses น่าจะเล่าเรื่องการทดเวลาบาดเจ็บ
คือหมายถึงว่าเนื้อหาเพลงที่ผ่านมามันเป็นเกี่ยวกับเรื่องการยื้ออะไรอย่างงี้ป่ะแค่ยื้อความรักยื้ออะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่มันเหมือนแบบจะเลิกกับฉันก็ได้นะแต่ฉันขออยู่กับเธออีกนิดนึงได้ไหมประมาณนั้นครับ
MV อ่ะ
MV ก็
เป็นน้องแท็ใช่ไหม
เป็นน้องแท็แอตลาสครับใช่แท็แอตลาสครับ
แอลาส
น้องแทดกับมินนี่
แท็แอตลาสน้องมินนี่
ถูกป่ะ
มินนี่
นี่
นี่
ใน MV แล้วเรื่องราวใน
ใช่
MV เป็นไง
เรื่องราวใน MV ครับพี่ตา
ครับ
จริงๆก็ตามเนื้อเพลงเลยครับจนสุดท้ายพี่แอร์ก็กลายเป็น Doctor Strange ย้อนเวลากลับไป นี่เร็วๆแล้วเร็วๆ
นี่ปล่อยมากี่วันแล้วเนี่ย
นี่จะ
อุ้ย
เดือนเนาะเดือนสองเดือนเดือนสองเดือนแล้วครับเดือนสองเดือนแล้วครับ
เรื่องเดือน
เอาจริงเดี๋ยวนี้นะ
สักพักแล้ว
MV นะ2 ล้านนี่หรูแล้ว
สุดๆแล้วอะ
2 ล้านนี่
เกิดแล้วใช่ไหมหล่อแล้วใช่ไหม
เพราะว่าอัลกอริทึมตอนนี้มัน
เออไม่เหมือนยุคก่อนใช่ไหมพี่
หนักหน่วง
เออ
อ่า
หนักจริง
ไปทุกวงเป็นหมด
อืม
บางวงหลักแสนยังมีเลยโอ้เอาใจช่วยพี่น้องศิลปินทุกคนนะครับ
ครับ
ครับ
โอเคฮะเขาบอกว่าข่าววันนี้คือที่เขามาเมืองไทยแล้วขับใช่ไหม
ใช่
IShowSpeed ครับยูทูบเบอร์ชื่อดังก็บอกมาเยือนเมืองไทย
ถูกต้อง
นะนี่ไง
แม่งมาวันเดียวมีมแบบมีมเยอะ
เต็มไปหมด
มีมเยอะมาก
มากขับสำล้อชนวัดอ่ะ
กูดูอันนึงอ่ะอันนั้นชนจริงใช่ป่ะ
ชนจริง
คนจริง
โอ
แต่เห็น้ล่าสุดว่าเขาไปเบิกเงินมาให้พี่เจ้าของรถสำล้อแล้วนะ แบบค่าซ่อมค่าอะไรอย่างงี้
โอเค IShowSpeed ครับยูทูบเบอร์ชื่อดังระดับโลกที่ก่อนหน้านี้มีประกาศว่าจะมาเที่ยวโซนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ครับ
ก็แวะมาที่ไทยเป็นที่แรกนะครับซึ่งมาถึงเจ้าตัวก็ได้ไลฟ์ผ่าน YouTube
ครับ
ถึงกิจกรรมที่เจ้าตัวได้ทำในเมืองไทยทั้งดูช้าง twerk นะฮะเดินชมพร้อมปะทะกับแฟนคลับ
ครับ
นะครับสู้กับมวยไทยแล้วก็โชว์ทำผัดไทยรวมถึงไปนวดด้วย นะแต่ที่พีคเลยคือเจ้าตัวได้มีการขับรถตุ๊กๆที่เราคุยกันเมื่อสักครู่เนี่ยนะฮะหาเบรกไม่เจอครับ แล้วก็ไปพุ่งเข้ากำแพงวัดเลย
ใช่
ทำเอาเจ้าตัวต้องไปขอโทษกับหลวงพ่อนะฮะ
เมา
แล้วก็
แล้วเจอพระแม่งทักพระ Hey bro Hey bro
จริงเหรอ
จริง
จริง
พระโบรเลยเหรอ
ใช่
คนละช anel กันกรรมไม่ถึงหรอก
อ๋อ
โอเคโอเคโอเค
เขาอาจจะไม่ได้เข้าใจไงประเพณี
อ๋อนี่ไงกดสปีดได้เรียกหลวงพ่อว่า bro
ใช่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 โอ้กูจะบ้า
ก็ไปดูกันได้ใน iShowSpeed นะครับว่าจะก่อวีรกรรมอะไรอีกเยอะไหม
ครับผม
สวัสดีครับ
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 สวัสดีค่ะ
คุณมิ้นอายุเท่าไหร่แล้ว
คุณหมีน
ค่ะ
ครับ
มินค่ะอายุ28ค่ะ
28ตอนนี้ทำงาน
28
โอ้
อะไรอยู่คะ
บริษัทเครื่องหอมญี่ปุ่นค่ะ
เครื่องหอม
เครื่องหอม
ใช่ค่ะ
โอ
จะเป็นบ้ริษัทญี่ปุ่น
เครื่องหอมมันคืออะไรมั่งพวกจุ๊บแก้มเงี้ยเหรอ
แบบว่าไว้ในห้องหรือเปล่า
พวกแบบอโรมาค่ะ
ฮะ
อโรมาอ๋อ
หรือว่าไว้ในห้องอะไร
อ๋อเนี่ย มันคืออะไรพี่เดี๋ยวก่อนมันคืออะไร
ชุด
ทำงานที่ไหนครับขายเครื่องหอมครับขายยังไงครับเครื่องหอมขายเป็นฟอนครับ
ครับ
ครับผม
4 ฟอน 100ฮะ
ใช่ครับใช่ครับผมแต่ถ้าซื้อวันนี้โหลนึงได้1บี้นะครับ ฟอนกับบี้ให้ด้วย ครับผมเล่าประสบการณ์หน่อยชอบ The Mousses มานานหรือยังติดตามมานานยังครับ
ตั้งแต่ม.3ค่ะ
โอ้
ตอนนี้ก็
28
เดี๋ยวก่อนนะม.3 อายุประมาณ 15
13 ปี
<laughs> ใช่ค่ะตั้งแต่ประมาณ15 14 15ประมาณ
โอ้แบบนี้ก็เห็น The Mousses ทุกเวอร์ชันเลยสิใช่ไหม
หมดละ
น่าจะอัลบั้มแรก
โอ้อ่ะไหนเล่าประสบการณ์หน่อยที่บอกว่า The Mousses ช่วยฮีลใจยังไงครับ
ก็คือล่าสุดก็คือมีประสบการณ์ความรักที่ค่อนข้างไม่ค่อยดีในช่วง1 ปีที่ผ่านมาค่ะแต่ว่าพอไปเปิดเพลงพี่ๆมันจะมีเพลงหนึ่งที่แบบโดนใจมากโดนทุกประโยคก็เลยแบบผ่านมาได้ก็คือเพลงเทค่ะ
อืม
พอแล้ว แบบความรักลวงหลอกอันนี้
อืม
โดนทุกเพลงทุกคำ
ขอบคุณครับ
แต่ว่ามีโอกาสได้ไปดูเขาเล่นสดยัง
มีโอกาสแล้วค่ะ
แล้วตอนไปฟังสด
แต่ปกติจะไม่ค่อยได้ตามพี่ๆมากเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาประกอบทำงานเยอะหรือว่าติดเรียนด้วยค่ะก่อนหน้านี้
ติดเตียง
ในตอนนี้ก็
ติดเรียน
เรียนครับเรียนติดเรียนหู
ติดเรียน นอกจาก sound card เสียแล้วกูไอ้เหี้ยเนว driver เสียด้วย
โอ้โห
ไปดูมากี่ครั้งแล้วไปดูมาบ่อยไหมคะ
ประมาณ3-4 ครั้งค่ะ
เคยแชร์ความรู้สึกดีๆแบบนี้ให้พี่ๆ The Mousses ไหมแบบ
อ๋อ
ส่ง direct message ไหม
ไม่เคยค่ะเพราะว่าปกติเจอแล้วจะตื่ ตื่นเต้นแบบไม่ค่อยกล้าคุย
นี่มีโอกาสได้คุยแล้ว
ใช่
อยากบอกความรู้สึกอะไรกับ The Mousses บ้าง
ถึงอาจจะไม่ได้มีเวลาไปตามมาก แต่ว่าหนูเปิดฟังวนวนวนอย่างเดียวใช้วิธีแบบฟังวนจนร้องได้ค่ะบางทีเพลงใหม่ออกเงี้ยที่บ้านไม่ได้ฟังอะไรเลยฟังอยู่แต่ The Mousses
โอ้น่ารัก
ขอบคุณมาก
ได้
ขอบคุณมากเลยครับ
ค่ะได้ค่ะ แล้วก็ล่าสุดไปสักร้านพี่แอร์มาด้วย
อ๋อที่เป็นรูปหมาป่ะเท้าหมาใช่ไหม
ที่เป็น ลายรูปหมาใช่ค่ะ
โอเคพี่วันนั้นพี่ไม่ได้เข้า มีแผนจะสัก
มีแผนค่ะ แต่ว่ากำลังหาลายอยู่
รูปอะไรครับสักรูปเลย
คิดว่าเป็นรูปเสือค่ะ
เป็นรูปเสือสามัญหรือว่ารูปเสือสำรอง
รูปเสือ รูปเสือ
ข้างขวานี่เป็นรูปเท้าหมาแล้วข้างซ้ายเราเป็นรูปตีนไก่รูปตีนไก่ไหมฮะแต่เป็นขนมนะฮะเป็นขนม
เป็นเส้น
ไก่
เป็นเส้น
เดียวใช่คนถามนี่อะไรอ๋อตีนไก่ครับแต่เป็นขนมครับขอบคุณนะครับคุณมิ้นเปิด
เปิดวาร์ปน้องมิ้นหน่อยเปิดวาร์ปน้องมิ้นหน่อยน่ารักจังโอ้ยน้องมิ้นเล่น GTA ด้วยเหรอ
เฮ้ยใช่เหรอ
เป็น PUBG ค่ะ
หูไม่ดีตาไม่ดีครบทุกอย่างแล้วกูเนี่ย
ครับผม
นี่
ครับ
แล้วคุณเนยคุณเนยอายุเท่าไหร่ครับ
27 ค่ะ
27
ทำงานอะไรครับคุณเนย
พนักงานสายการบินหนึ่งแล้วกันค่ะ
อ๋ออยู่วัดไหนครับ
ไม่ใช่ไม่ได้ปล่อยนกไม่ได้ปล่อย
อ๋อไม่ใช่
เกี่ยวอะไร
ไม่ได้ปล่อยนกไม่ใช่ไม่ใช่นะ
ไม่ได้ปล่อยนกไม่ได้ปล่อยนก
ครับโทษทีครับโทษที
ปล่อยเครื่องบินเลย
สายการบินใช่กระจอกแอร์ไลน์ป่ะ
กระจอกแอร์ไลน์
กระจอกแอร์ไลน์ครับบางทีก็มีพิราบแอร์ไลน์ครับแล้วแต่ถ้าพิราบองค์กงใหญ่หน่อยครับ
คุณเนยมีแฟนหรือยังเนี่ย
เอ้ยโอ้โหนี่มีแต่คนถามเลยบ้าง
คุณเนยมีแฟนหรือยัง
ไม่มีแล้วกันค่ะไม่มี
คุณเนยติดตาม The Mousses มานานหรือยังครับ
ตั้งแต่ปริญญาตรีค่ะ ก็ประมาณ 6-7 ปีได้แล้วค่ะ
ครั้งแรกที่โดน The Mousses ตกให้ชอบนี่คือเรื่องอะไรฮะเกิดอะไรขึ้น
จริงๆ เมื่อก่อนอ่ะหนูไม่ค่อยฟังเพลงไทย ไม่ค่อยตามศิลปินไทย แล้วทีนี้บังเอิญไปอ่านนิยายในนิยายแชทในแอปหนึ่งอะค่ะ แล้วมีคนเอาพี่แอร์ไปเป็น image เป็นตัวละครในนั้น แล้วหนูก็รู้สึกว่าเฮ้ยผู้ชายคนนี้เท่มากเลย เป็น feel แบบมาเฟียเลยค่ะ พอรู้ว่าแบบเป็นศิลปินไทยหนูก็ลองไปตามดู แล้วเป็นจังหวะที่ช่วงนั้นพี่แอร์ลงคลิปกับหลานบ่อยมาก แล้วหนูก็แบบ look พี่แอร์ดูแบบอยู่กับหลานแล้วดูน่ารักมากเลยก็เลยเนี่ยก็เลยโดนตก แล้วพอยิ่งไปตามพี่ๆแล้วก็รู้สึกว่าพี่ๆเขา nice กับแฟนคลับมากๆเลยก็เลยตามมาจนถึงทุกวันเนี้ยค่ะ
มันมาจาก fiction ไปอ่านนิยายอะไรก่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะ เพลงที่ชอบที่รู้สึกตรงกับตัวเองคือเพลงความจริงค่ะ
มีคนถามบอกชอบพี่แอร์ look มาเฟียนี่เป็นมาเฟียล่าสัตว์มาเฟียล่าสัตว์ฆ่าเชคานไหมไม่ใช่
คลีนะฮะ
นั่นเมาคีนะครับอย่าพิมพ์มามั่วซั่วนะฮะ
ครับ
คนละเรื่องคนละเรื่อง
เดี๋ยวลิขสิทธิ์ครับ
วันนี้คุณเนยอยากคุยอะไรกับ The Mousses ครับแนะนำหนังใช่ไหม
พอดีหนู ชอบดูหนังนะคะ ก็เลยอยากให้พี่ๆแนะนำหนังให้หนูดูหน่อย
โอ้โหมันต้องมีหนังในดวงใจแต่ละคน
ถ้าเรื่องหนังนี่พี่จ้านี่ถนัดมาก
เหรอ
ถนัดเลย
เพราะมันจะปกติครับ คุณกินไก่คุณลอกหนังไหมหรือว่ากินหนังเขาเป็นหนังด้วยเลยหรือไง
คนละหนังคนละหนัง
คนละหนังกันก็ดี
คนละหนังเรื่องหนังต้องนี่หลัง
อ้าว ส่งกันไปหมดแล้วเนี่ย
จ่ายครับก่อนนะขอหนึ่งเรื่องที่ชอบเลย
เรื่องเนี่ยพี่ที่ติดคุกอ่ะ
อันนั้นซีรีส์
หนังเก่าหนังเก่า
ชอแช้ง
ชอแชงครับผม
ของพี่สา
ตาชอช้างไหมชอช้างไหม
ไม่ ตอนเต็มไม่ได้
ชอบดูก้านกล้วยครับ ใช่ครับอันชอช้างผมชอบดูชอช้างครับ
ชอช้างพี่มาไงวะ ไอ้สาว
ไว ครับผมครับผม
คู่ซ่าฮาคูณสองแล้วนะไม่รู้เคยดูป่ะมันเป็นเหมือนเป็นหนังที่สร้างมาจากหนังสือการ์ตูนอ่ะพี่ที่มันเป็นหนังญี่ปุ่นที่เคยที่แบบพระเอกมันจะหัวทองทองอ่ะไม่รู้พี่เคยดูป่ะตลกตลก
ไม่เคยดู
The Last Kingdom ครับ
โอ้
The Last Condom นะ
Kingdom ครับ Kingdom ถ้าจังหวะจะคิดว่าจะเบิ้ลนี่เลิกลั่กเลย
แย่เลย
ไอสัตว์แม่งเฮียดอกสุดท้ายแล้วเฮียไงดีวะ Last Kingdom เฮ้ยเหมือนผมเคยดูเรื่องนี้นะ
บูเทรสสำหรับบูเทรสครับผม
พี่แอร์
จริงๆชอบ2เรื่อง3เรื่องครับที่ชอบดูบ่อยมาก
ครับ
ก็จะมีไททานิกครับ
ชูรักเรือล่ม
ชูรักเรือล่มเป็นเรื่องที่แบบว่าวาดรูปนี่
ครับผม
ดี
โอ้โหโดนมาก
สุดๆนะแจ็คดอสัน
แจ็คดอสัน
รถรูบี้
รถ
พอดีกัน
แจ็คกันใช่แต่รู้ไม่รู้
มันไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่ลงครับผมครับมีอีกเรื่องนึง
อีกเรื่องก็เป็นพวกหนังพวกคนตัดคนอะไรมาแล้วเล่นไพ่อะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
จั่ว
เกาจิ้ง
เกาจิ้งโคตรมันเกาจิ้ง
ไอ้ แดกช็อกโกแลต แดกช็อกโกแลตเปลี่ยนไพ่
โอ้โห
ไอ้ยี่มึงเชื่อว่าไอ้หนังเรื่องนี้มันส่งอิทธิพลต่อเด็กไทยจริงนะเว้ยไอ้ที่เด็กๆเวลาเล่นไพ่อะแม่งต้องลุ้นอย่างเงี้ยแล้วเอามือถูอย่างเงี้ยถูให้ดอกมันเปลี่ยน
จะเปลี่ยน
ให้ดอกมันเปลี่ยน
แล้วคุณเนยชอบดูหนังเรื่องอะไร
แนวสยองขวัญหนังผีไปเลยค่ะหรือไม่ก็หนังพวกหนังอินดี้อะไรอย่างเงี้ย
สักเรื่องนึงแนะนำพวกเราหน่อย
Midsommar ค่ะที่มันเป็นเหมือนเทศกาล
โอเค
ถ้าหนังอินดี้แนะนำเรื่องนี้ครับ Memento
ผมก็มีเหมือนกัน
เขาถ่ายย้อนหลังมาข้างหน้า
เรื่องอะไรฮะ
แมกนิโตแมกนิโต ลองดู พลังเขาแม่เหล็กดีแล้วก็พี่อาร์ก็ชอบเหมือนกันเจ้าหนูแมกนัมลองเปิดดู ไปเลยแมกนัม
โอ้โห
ใช่ฮะเด็กๆติดการ์ตูนช่องเก้า
วินเทจ
ของขับยาอะไรเงี้ย
ครับผม
อ่ะคุณเนยเปิดวาร์ปคุณเนยหน่อยไหม
เป็น IG The Mood ค่ะ
โอ้
โห
แสดงว่าคุณนี่คุณเจอกันบ่อยนะเนี่ย
บ่อยครับบ่อยครับ
นี่
สวัสดีครับคุณเกล
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ทุกคนนะคะ
ครับ
ครับ
อายุเท่าไหร่ครับคุณเกล
27ค่ะ
27นะครับทำงานอะไรคุณเกลครับตอนนี้
ตอนนี้ทำงานเป็นธุรกิจส่วนตัวของครอบครัวค่ะ
อ๋อไม่ใช่สีเทานะครับ
ไม่ใช่
ใช่นะครับโอเคโอเคลองถามโอ้
อันนี้ยืนหรือนั่งคะเนี่ยคุณเกล
นั่งค่ะ
ยุ่งกับเหี้ยอะไร
กลัว dead air เลยถามไม่เล่น
อันนี้นั่งอยู่นี่พิงนะพิงกำแพงใช่ไหม
ยืน
อ๋อพิงกำแพงอ่าใช่ใช่หรือว่ายืนพิงเพดานอยู่ครับ
โอ้ยถ่ายมุมไหนวะเนี่ย
ใช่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 
วันนี้คุณเกลจะมาปรึกษาเรื่องอะไรนะ
พวกพี่ๆแบบ The Mousses สามารถแบบว่ารู้ได้ยังไงว่าตัวเองชอบอะไรอยากทำอะไรในอาชีพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้อาจจะต้องเป็นอาชีพเสริมนะเพราะว่าอาชีพหลักเป็นศิลปินไงนิดลองถามเกลก่อนว่าแล้วไอ้อย่างเงี้ยอาชีพไหนที่ใช่ไม่ใช่ กับตัวเองเรื่องแบบนี้เคยปรึกษาแฟนอะไรอย่างเงี้ยไหม
ไม่ต้องเข้าคำว่าแฟนหรือไงไม่ต้องเข้าคำว่าแฟนหรือไง
เชิญเลย
โอเค
อ่ะพี่ๆทุกคนพี่แอร์อันนี้ทำไมถึงอยู่ดีเป็นศิลปินแล้วทำไมถึงเปิดร้านสักด้วย
ก็จริงๆมันชอบมาตั้งนานแล้วซึ่งผมว่าจริงๆคนเรามันมีงานได้หลายอย่างนะผมว่ามันไม่เบื่อดิถ้าถามผมส่วนตัวบางทีอยู่กับเล่นดนตรีก็จะเป็นกลุ่มเพื่อนกลุ่มแบบนี้สมมุติเราทำธุรกิจอีกแบบนึงก็จะเป็นกลุ่มคนอีกแบบนึงผมรู้สึกว่ามันช่วยให้เราไม่เบื่อไม่เบื่อตัวเองด้วยอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายมันจะผมว่ามันจะอยู่ได้นาน
ของพี่แอร์ล่ะ
พี่แอร์ไปแล้วพี่จ๊ะ
โทษ
อัน
นี้ต้องตอบใหม่อีกรอบ
จะจบรายการแล้วหลอนไปหมดเลยเนี่ย
พี่จ๊ะครับ
คือเราไม่มีความสุขกับสิ่งที่อยู่หรือว่าที่เป็นอยู่ตอนนี้ไม่มีความสุขหรือว่าไงครับ
คือเหมือนว่าบางทีเรารู้สึกว่าเราทำงานอย่างอื่นนะคะมาคือเราก็ทำได้ค่ะแต่มันก็ไม่ใช่รู้สึกว่ามันเป็นความสุขที่แบบเราทำเรามีความสุขขนาดนั้นนะคะ
แล้วเป้าหมายจริงๆแล้วเราทำงานเนี่ยเราต้องการความสุขหรือเราต้องการเงินทุนนะครับ
ก็ทั้งสองอย่างเลยค่ะ
งั้นทำไมเราไม่ทำบางหนึ่งอย่างที่สร้างเงินทุนให้เราแล้วเอาเวลาที่เหลือไปทำสิ่งที่เราชอบนะครับ
ผมคลิป
เพราะว่าเราน่าจะอายุน้อยอยู่ก็มีเวลาอยู่เพราะฉะนั้นสุดท้ายโลกมันขับเคลื่อนเราต้องใช้เงินทุนอยู่แล้วแหละทุกคนมีสิ่งที่ชอบหมดแต่สิ่งที่ชอบของทุกคนใช้เงินและเวลาเตรียมแผนของเราให้ชัดว่าโอเคฉันทำงาน5ปีนะฉันเก็บเงินหลังจากที่มีทุนแล้วเราก็ไปทำสิ่งที่เราชอบที่เราทำการบ้านมาแล้วว่าโอเคในอีก5ปีฉันจะเป็นคนแบบนี้ฉันจะทำแบบนี้แล้ววางแผนไว้อะไรอย่างเงี้ยครับ
คุณแนะนำเขาได้ดีแล้วทำไมคุณไม่เปิดฟาร์มไก่ของตัวเองนะฮะ
ไม่ได้ขายผมกินประมาณนั้นครับ ก็อาจจะแบบว่าแบ่งเวลาไปก็ได้อย่างที่แอร์บอกเลยครับก็ทำหลายๆอย่างได้อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วถ้าว่างอยากทำอะไรฮะ
สนใจคาเฟ่ชอบคาเฟ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเราคาเฟ่เราวางแผนว่าเราจะตลกไปลงไหม
ไม่
ใช่ไม่ใช่คาเฟ่ cafeteria
เชิญยิ้มเชิญยิ้มเนี่ย
ถ้าแนะนำช่วงนี้บริษัทฮากำลังมาลองไปลงลูกค้าเยอะลูก ไม่แต่ว่าร้านคาเฟ่เนี่ยหนูจะเปิดหนูต้องวางแผนดีๆนะเพราะว่าโหคนเปิดคาเฟ่เยอะมาก
ใช่
แล้วก็มัน
แข่งขันสูงแล้วกันเรียกว่าแข่งขันสูงแข่งขันสูงแต่ถ้าชอบมากสมมติเราชอบเรามีตรงที่เราสร้างเงินทุนให้เราแล้วว่าแต่ตรงนี้เป็นสิ่งที่เป็น passion ของเราที่ทำให้เรามีความสุขได้ผมว่าช่างมันเถอะก็เปิดไปเถอะไม่เป็นไรแต่ว่าเราก็ควบคุมรายจ่ายให้ดีอะไรอย่างเงี้ยให้ไม่เข้าเนื้ออาจจะซื้อที่ดินที่มันเป็นซื้อที่ดินของเราเราก็ผ่อนไปเลยแล้วก็เปิดคาเฟ่ในที่ดินเราแหละถึงถ้ามันเจ๊งไปก็ไม่เป็นไรที่ดินในของเราไม่ต้องเช่าเพราะการเช่าเนี่ยมันจะมีเป็นหนี้แล้วมันจะทำให้เราเครียดไงครับประมาณนั้นก็ลองวางแผนดูผมว่านะ
ขอบคุณค่ะ
ดูวาร์ปน้องเกลสิ
โอ้กาแฟน่าทานร้านนี้ โอ้โห ครับ ข้น
อันนี้มันทำไมไม่กดอะ
โอ้นี่
ไม่กด
โอ้อันนี้คั่วเข้มคั่วเข้ม
เป็นความรู้นะ
ครับครับ
เอฟเฟกต์ทำไมกดแค่น้องคนเดียวครับ
คนอื่นก็กด
เปลืองไฟฮะเปลืองไฟฮะ
กดอยู่ มันไม่ได้กดตลอดไงมันดูจังหวะ
โอ้แล้วเกลแล้วมึงดูเกลมึงดูเกลเลือกคบเพื่อนดิใช่
เพื่อนๆโสดหมดเลยปะคะ
เพื่อนโสดหมดทุกคนค่ะ
โอ้
ทำไมเด็กสมัยนี้เขาไม่มีแฟนกันเนาะ
ตายแล้วตาย
ยังไม่เจอคนดีๆเลยอะค่ะ
โอ้งั้นคนดีหาที่อื่นลูกที่นี่ไม่น่าใช่ที่นี่ไม่น่าใช่ นะครับถ้ามาแวะมาตรงนี้ก็ยังไม่ใช่เหมือนเดิม เพลงก่อนเพลงก่อนเพลงก่อน
ก็ตอนนี้ซิงเกิลใหม่ล่าสุดครับชื่อไปไม่ไหวจริง ๆ นะครับผม
ไปไม่ไหวจริงๆ
ได้เลยไปไม่ไหวจริงๆ
นี่
นี่
The Mousses ครับ
นี่ครับผม
นี่อันนี้ IG ก่อน
ของ The Mousses เลย
IG วงเนี่ย IG วงก็คืออัปเดตข่าวสารวง
ใช่
คิวงานต่างๆ
ใช่ครับผม
ในนี้เลย
ได้เลยครับได้เลย
อันนี้
Facebook
เพจวงเพจวง อันนี้คือ Channel นะครับ
Channel The
อันนี้ The Mousses Official นี่คือเป็นคลิปอะไรเป็น vlog เป็นอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ก็จะเป็นพวกเพลง
cover
cover บ้างอะไรบ้างอะไร
โอเคอันนี้ IG พี่แอร์ The Mousses ครับ
ครับ
เนี่ย
อันนี้ร้านเขานี่ไง
Tattoo Lounge บาง
Tattoo Lounge อันนี้ TikTok
TikTok แอร์ The Mousses
ครับ
TikTok ครับ
นี่บากิ IG บากิครับผม
จ้า
ครับผมนี่มีเพจด้วย
นี่จ้ากับแฟนใช่ไหม
นี่คุณรับเป็นเทรนเนอร์
แม่พี่แม่ แม่โอ้โห
ไม่คุณรับเป็นเทรนเนอร์เป็นอะไรอย่างงี้มาเผื่อคนเขาอยาก
ผม train ตอนช่วงหนึ่งผมก็ train อยู่แล้วก็
ตอนนี้รับอยู่ไหม
มีทักมาแต่ไม่รับ
โอเค
อันนี้ตา
พี่ตา
ใช่ครับ
ทาโร่
ใครอยากเรียนกลองก็ทักไป
นี่เรียนกลองนะ
ไปจานกับนี่เยดอนี่ครับมี record ครับผมว้าวมีเหมือนกันอีโบลานะฮะ
กับพี่
กับพี่กอฟ F Hero อันนี้คือ
YouTube
นี่ YouTube ก็มี record นี่เพลงเพราะๆเพียบเลยเฮ้ย
ใช่ใช่ไปดูกันไปดูกัน
โอเคได้เรียบร้อยครับขอบคุณนะครับทุกคน
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
เจอกันครับ
เจอกันครับ
ครับ